ปี 2026 ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของการป้องกันประเทศไทย เมื่อขีปนาวุธรุ่นใหม่ ที่ใช้รหัสว่า ATME 2026 ถูกเผยโฉมต่อสาธารณะนี่ไม่ใช่เพียงชิ้นส่วนยุทโธปกรณ์แต่เป็นผลลัพธ์ของงานวิจัยวิศวกรรม และนโยบายความมั่นคงที่ผสานกันอย่างลึกซึ้งสโลแกนที่ว่า แรงทะลุเป้าแม่นยำระดับจุดไข่ปลา จึงไม่ใช่คำโฆษณาแต่เป็นการสรุปศักยภาพหลักที่ทีมพัฒนาตั้งใจให้เป็นหัวใจของระบบ ที่มาของโครงการ โครงการ ATME เริ่มต้นจากนโยบายการพึ่งพาตนเองด้านยุทธภัณฑ์ของไทย ในช่วงทศวรรษ 2020 2025 รัฐบาลรวมกับกองทัพ และสถาบันวิจัยในประเทศจัดตั้งทีมวิจัย ที่มีทั้งนักฟิสิกส์ นักวัสดุศาสตร์ วิศวกรอากาศยาน และผู้เชี่ยวชาญด้านระบบนำวิถีการพัฒนาร่วมกับพันธมิตรเชิงเทคนิคจากต่างประเทศทำให้ไทย สามารถเร่งรัดระยะเวลาและลดความเสี่ยงในการนำเข้าเทคโนโลยีสำคัญบางส่วน แนวคิดการออกแบบ แนวคิดหลักของ ATME คือ ผสานความเร็วกับความแม่นยำ ระบบถูกออกแบบให้ใช้การขับดัน 2 ช่วงผนวกกับรูปร่างอากาศพลศาสตร์ที่ลดการปะทะของแรงเสียดทานระหว่างการบินเร็วสูง ทำให้สามารถทะยานด้วยความเร็วระดับเหนือเสียงสูงสุด จนถึงไฮเปอร์โซนิกบางช่วงในเฟสการโจมตีนอกจากนี้ ยังให้ความสำคัญกับระบบนำวิถีที่สามารถทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ สมรรถนะด้านความเร็วและระยะยิง ATME 2026 ระบุสมรรถนะการยิงที่สามารถครอบคลุมระยะปฏิบัติการในระดับภูมิภาคความเร็วของตัวเครื่องสามารถแตะช่วงหลายเท่าเหนือความเร็วเสียงในบางช่วงของการบินและเฟสสุดท้ายออกแบบให้เพิ่มความเร็วเพื่อทำให้เวลาตอบสนองของเป้าหมายน้อยที่สุด ระยะยิงที่ประกาศจึงเพียงพอที่จะเข้าถึงเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในวงรัศมีที่กำหนดขณะเดียวกันทีมพัฒนาย้ำเรื่องการควบคุมพลังงานและความเที่ยงตรงของเชื้อเพลิง เพื่อให้เกิดความเสถียรสูงสุด ระบบนำวิถีและความแม่นยำ จุดขายที่สำคัญของ ATME คือระบบนำวิถีแบบผสมผสาน ใช้ทั้ง GPS ความละเอียดสูงระบบเฉื่อย IMS ที่มีการแก้ไขค่าอ้างอิงด้วยข้อมูลดาวเทียม และการนำด้วยภาพ Image Based Guidance ซึ่งใช้การจับคู่ภาพดาวเทียม หรือภาพจากเซ็นเซอร์เพื่อยืนยันตำแหน่งปรับเส้นทางแบบเรียลไทม์ผลลัพธ์คือค่าความคลาดเคลื่อนจากเป้าหมายอยู่ในระดับไม่กี่เมตร จนถูกขนานนามว่า แม่นยำระดับจุดไข่ปลา ซึ่งหมายถึงสามารถโจมตีตำแหน่งเล็กๆ ได้ตรงเป้า หัวรบและการปรับใช้ตามภารกิจ ATME ออกแบบให้รองรับหัวรบหลายรูปแบบตามความต้องการทางยุทธวิธี ทั้งหัวรบเจาะเกราะสำหรับฐานใต้ดินหัวรบแรงระเบิดสูงสำหรับโครงสร้างพื้นฐาน และหัวรบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการส่งคลื่นรบกวน ระบบการรองรับหัวรบแบบ modular ทำให้กองทัพสามารถเลือกใช้ขีปนาวุธในบทบาทป้องปราม Deterrence หรือบทบาทการปฏิบัติการอย่างระมัดระวังตามกฎหมายความขัดแย้งระหว่างประเทศ การทดสอบภาคสนาม ก่อนจะเข้าสู่การประจำการทีมพัฒนาได้ทำการทดสอบหลายเฟส ตั้งแต่การยิงทดสอบระยะใกล้การทดสอบความต้านทานต่อการก่อกวนสัญญาณและการทดสอบการทำงานร่วมกับระบบเซ็นเซอร์ภาคพื้นดิน ผลการทดสอบที่เผยแพร่แสดงให้เห็นว่า ATME สามารถทำงานได้ในสภาพแวดล้อมจำลองที่มีการรบกวน การนำวิถีและสามารถปรับทิศทางเพื่อหลบการสกัดกั้นได้ ในระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุผลให้โครงการได้รับการอนุมัติให้ประจำการ ระบบบรรทุกและการปล่อย การปล่อยของ ATME ออกแบบเพื่อความยืดหยุ่น สามารถยิงจากแท่นคงที่รถขนส่งติดตั้งระบบปล่อย หรือเรือแม่ข่ายได้ โดยระบบปล่อยถูกออกแบบ ให้รองรับการเตรียมการที่รวดเร็ว และการปล่อยในสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงสูง การออกแบบนี้ช่วยให้กองทัพมีทางเลือกเชิงยุทธศาสตร์ ในการกระจายการตั้งฐาน และลดความเสี่ยง จากการถูกโจมตีแบบจู่โจม ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ การที่ไทยมี ATME 2026 ประจำการย่อมส่งผลต่อสมดุลกำลังในภูมิภาคทันทีมัน เป็นทั้งเครื่องมือยับยั้งและเครื่องมือเพิ่มอำนาจต่อรองทางการเมืองประเทศเพื่อนบ้าน และพันธมิตรย่อมต้องประเมินแผนการความมั่นคงของตนใหม่ ความสามารถเช่นนี้ทำให้ไทยมีพื้นที่ต่อรองมากขึ้น เมื่อเจรจาประเด็นด้านความมั่นคง และการลงทุนระหว่างประเทศ มุมมองความมั่นคงระหว่างประเทศ การพัฒนาขีปนาวุธระดับนี้ย่อมดึงความสนใจจากนานาชาติ บางประเทศ อาจมองว่าเป็นปัจจัยเสริมเสถียรภาพขณะที่บางประเทศ อาจมีความกังวลต่อการแข่งขันด้านอาวุธทีมการทูต จึงต้องเดินหน้าสื่อสารเชิงโปร่งใสชี้แจงเจตนารมณ์การใช้งานว่าเน้นการป้องปราม และการปกป้องอธิปไตยมากกว่าการเป็นเครื่องมือรุกราน มิติด้านเทคโนโลยีและเศรษฐกิจ นอกจากบทบาททางทหารแล้ว โครงการ ATME ยังสร้างผลพลอยได้ทางเทคโนโลยีในประเทศ การพัฒนาวัสดุนาโนคอมโพสิต ระบบควบคุมความร้อนเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ และ AI สำหรับการนำวิถีล้วนเป็นองค์ความรู้ที่สามารถต่อยอดสู่อุตสาหกรรมพลเรือน เช่นการบินพาณิชย์ดาวเทียม และการสำรวจทรัพยากร ซึ่งช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจในระยะยาว จริยธรรมกฎหมาย และความรับผิดชอบ การมีอาวุธที่ทรงพลังมาพร้อมความรับผิดชอบอย่างยิ่งรัฐจำเป็นต้องวางกรอบการใช้ที่ชัดเจน ปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศ และคำนึงถึงผลกระทบต่อพลเรือนความโปร่งใส ในการฝึกฝน การบำรุงรักษา และการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยี จึงเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อไม่ให้ความสามารถดังกล่าวกลายเป็นปัจจัยสร้างความไม่มั่นคงในภูมิภาค ความท้าทายในระยะยาว แม้ ATME จะมีสมรรถนะสูงแต่ความท้าทาย ยังรออยู่การบำรุงรักษาการจัดหาอะไหล่การฝึกกำลังพล และการปกป้องเทคโนโลยีจากการโจมตีทางไซเบอร์ล้วนเป็นโจทย์ที่ต้องบริหารระยะยาว นอกจากนี้การรักษาความสมดุล ระหว่างการเสริมความมั่นคงกับการส่งเสริมสันติภาพและการทูตก็เป็นภารกิจที่สำคัญไม่แพ้กัน บทสรุป ขีปนาวุธ atme 2026 ของไทย คือเครื่องมือที่ผสมผสานระหว่างความเร็วพลัง และความแม่นยำได้อย่างลงตัวมัน เป็นทั้งเกราะป้องกันและเครื่องมือยับยั้งที่เพิ่มน้ำหนักให้กับนโยบายความมั่นคงของชาติ แต่ความยิ่งใหญ่นั้น ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบสูงสุดจากรัฐและสังคม เพื่อให้เทคโนโลยีล้ำสมัยนี้ถูกนำไปใช้เพื่อปกป้องประชาชนและรักษา สันติภาพไม่ใช่เป็นปัจจัยนำไปสู่ความขัดแย้ง